สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มทีมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ยังคงพามาติดตามงานหลวงของหัวหน้าจร๊ยครับ นี่ครับงานหลวง วันนี้จะพิเศษหน่อยตรงที่ว่าจะมากันครบทีมงานเลย นี่เจ้าสมเชงมาก่อน ขับโดยเจ้าไก่อบฟางครับ หกล้อเล็กสจวตก็มาจอดรอนะครับ วันนี้มีฮา มีลั่น ให้ดูครับ ดูครับ เดี๋ยวเราคอยติดตามว่าจะขึ้นบ่อกันไหวไหม โอ้โห เมื่อวานแถวบ้านผมฝนตกแรงน่าดูนะฮะ ตกช่วงประมาณบ่ายสามครับ บ่ายสามเกือบบ่ายสี่ได้ ตกนานแล้วก็แรงครับ แต่วันนี้หัวหน้าจร๊ยพาทีมงานมาลุยเลย ไม่สนครับ ว่าจะตกแรงไม่แรงไม่สนครับ วันนี้จะลุยเลย โอ้โห ดูน้ำดิ สูบแห้งไปรอบหนึ่งแล้วนะ ยังขึ้นมาเหมือนเดิม เยอะเหมือนเดิม ท่อซิ่งก็ยังอยู่นี่ ท่อสูบซิ่งครับ ตอนนี้หัวหน้ากำลังจะไปเอาเจ้าปีศาจมาครับ มาอีกคันหนึ่งมาลุมมาช่วยกันวันนี้ กะว่าจะเอางานหลวงให้เสร็จภายในอาทิตย์หนึ่ง จะเสร็จไหม เดี๋ยวเรามาติดตามคอยติดตาม แต่ตอนนี้เจ้าส้มเช้งกำลังขูดด้านหน้าออกนะ ขูดผิวหน้าดินออก เพราะว่ามันชื้น มันหมาดๆมันชื้นอยู่ ขูดหน้าดินออก เดี๋ยวดูทางครับ ดูทาง โอ้โห <laughs> อะไรมันจะชันขนาดนั้น จะขึ้นกันไหวไหม โอ้ถ้าดินแห้งๆแข็งๆนะ ผมว่าน่าจะไหวนะ นี่เป็นดินทรายด้วย รับรองงานนี้ เสียบั้นท้ายกันทุกคันแน่ ผมว่านะ ในมุมมองความคิด เดี๋ยวเรารอติดตาม ตอนนี้เจ้าไก่อบฟางกำลังแต่งอะ แต่งรอ อย่าต้องมีรถไถมาคอยปาดอีกทีหนึ่ง นี่รอยย่ำแล้วนะ เดินย่ำไปแล้ว รอบสองรอบแล้วป่านี้ยังไม่เห็นมาเลย ผมก็มารอตั้งนานแล้วเนี่ย ยังไม่เห็นเจ้าปีศาจมาเลย เดี๋ยวอดใจรอสักครู่นะ รับรองโหดมันฮาแน่ ในคลิปนี้ อ้าว รถไถมาแล้วครับ มาแล้ว สงสัยอีกสักหน่อยเจ้าปีศาจก็มา อ้าว โอ้โห รถไม่มีเบรกหรือไงเนี่ย โอ้โห จอห์นเดียครับ ขับโดยป่าเย้ย หรือฉายาที่ผมเรียกคือเทพบุตรฟันหลอของผมครับ
โอ้ยขี่บ่เป็นเนาะ
ขี่ไม่เป็น อย่ามาพูด
อันนั้นโชเฟอร์เขาอยู่พุ่นอันนี้ขี่บ่เป็น
ขี่ไม่เป็น
แมน
อ่ะ
อ่ะ
อย่าให้เล็กสจวต
อันนี้เบอร์
ฮะไปเอ้ย
ไม่ไหวอ่ะ
จะขึ้นไหวไหมอย่างเงี้ย
ไม่ไหวหรอกผมมาใส่ตักเดียวเลย
ใส่ตักเดียว <laughs> ป่าเย้ยว่าใส่ตักเดียวเอ้าเจ้าปีศาจมาแล้วฮะ
ตอนแรก มันเปิดแตรเองอ่ะเขาตักหนึ่งแล้วปิดออกมาเลย โอ้ยไม่ไหวแล้ว
นู่นเจ้าปีศาจมาแล้วครับ นี่ หัวหน้าโจยมาแล้ว ป่าเย้ยบอกว่าถ้าตักให้ผมอะผมเอาแค่บุ้งกีเดียวพอผมขึ้นเลย ดูทางดิจะขึ้นไหวไหม โอ้ทางชันจริงๆนะ ถ้าไม่หาดินมาใส่อีกสักหน่อยให้มันรับกันนะ โอ้โหเสียงบีบแต่ลั่นทุ่งมาเลยหัวหน้าโจยเราเอาเจ้าปีศาจมา นี่ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะเดินมาฮะ เอ๊ะมันต้องเอาดินมาใส่สัก 2-3 เที่ยวนะถ้าดินดานๆดินแห้งๆอ่ะ ไอ้นี่ผมว่ามันชันเกินไปหน้ามันจะชี้ฟ้าด้วย อ่ะไม่เป็นไรหรอกครับรถบริษัทเอง ยังไงก็ ไม่ขาดทุนอยู่แล้วตักนิดตักหน่อยก็เป็นรถของบริษัทครับ สักบุงกีสองบุงกีก็เอาขอให้มันได้วิ่งได้คล่องอย่าใส่เยอะ อาศัยว่าคล่องทำงานคล่องตัวก็พอแล้ว นี่เรียกสจวตลงไปปาดหน้าดินออกครับ มันชื้นปาดออก อย่ารอชมอย่ารอชมกันอดใจสักแป๊บเดียว ผมก็นั่งรอตั้งนานแล้วตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย อย่าดูที่ว่าจะขึ้นกันไหวไหมถ้าไม่ใส่บุ้งกีเดียวอย่างที่หัวหน้าอย่างที่ป๋าเย้ยว่า ใส่บุ้งกีเดียวอาจจะขึ้นไหวถ้าใส่มากกว่านั้นอาจจะขึ้นไม่ไหว มาแล้วครับผู้นำเผ่าครับ โอ้ยพูดเล่นไป หัวหน้าโจ้ยผู้นำทีมงานครับ มาแล้วครับ ลูกน้องพากันบ่นเลยจะขึ้นไหวไหม แต่หัวหน้าโจ้ยบอกว่าไหวดิ เดี๋ยวลูกพี่พาลุยอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง เอ้ยเอ้ย รถผม เอ๊ะมาถึงก็แย่กันเลย นี่เอาเข้าไป เฮ้ยเนาะ เออโอ้ยตกใจหมด มันไม่เกะกะหรอกกิ่งไม้น่ะ เขารอเนี่ยจะเอายังไงเนี่ย พากันบ่นว่าดินยังเปียกอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวลงมาบัญชาเกม อ่ะต้องชูท่านี้ก่อนจะลงมา นี่ ลงมาแล้วเห็นไหม นั่น สั่งงานแล้ว สั่งงานแล้ว รับทราบไหมรับทราบไหม อ่ะรับทราบแล้วเจ้าไก่อบฟางเดินไปแล้ว ไม่รู้ว่าพูดอะไรผมฟังภาษาเขมรไม่ค่อยรู้เรื่อง ลูกน้องพากันบ่นว่าจะขึ้นไหวไหมเนี่ย
ไหน รถแรงๆหน่อย
ไม่ได้แรง ใครเป็นคนตักล่ะ อ๋อและ เจ้าฮิตาชิอะ ไปเคลียร์นู่น หัวหน้าโจยเขาอยู่แผนกตักครับ เจ้าไก่อบฟางอยู่แผนกเคลียร์ที่เทครับ เห็นว่าจะเทตรงนู้นก่อนนะฝั่งนู้นก่อนนี่ฝั่งที่มีท่อซิ่งก่อน อ่ะเดินขึ้นมาเดินขึ้นมา เดี๋ยวหัวหน้าลงไปเองบัญชาการเกมเอง อ่ะ ว่าจะสูบน้ำก่อนครับ สูบน้ำให้แห้งก่อนว่างั้น ที่เดินเจ้าส้มเช้งมาไม่ใช่อะไรหรอก จะเอามาพ่วงแบต ท่อซิ่งสูบน้ำมันสูบไม่ได้สตาร์ทไม่ติด แบตหมด นี่ อ่ะเดี๋ยวสูบน้ำก่อนนะครับ
อะไรเนี่ยรับสงกรานต์ยังไม่เห็น
ต่อสายแบตเรียบร้อยแล้วพ่วงแล้วสตาร์ทติดไหม โอ้ โอ้
เอาหัวเอาหัว
อ๋อแล้วมีการเป่าคาถาแล้วครับเป่าแล้วแน่แน่ <laughs> มีการเสกคาถาด้วยนะ เอาคาถานี้ใช้ได้ผลไหม เผาหัวหน่อย โอ้ ยังไม่ติดครับยังไม่ติดอ้าวใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ไม่ติดครับไม่ติดคาถานี่ไม่ได้ผล
กี้ฝั่งขวาไอ้ฝั่งซ้ายมันไม่ค่อยถนัด
โอ้ต้องข้างขวา
นึกไปโจ้เลยโจ้ย
เมื่อกี้ฝั่งซ้ายไม่ค่อยนัดเนี่ยฝั่งขวาแล้วเอาฝั่งขวาแล้วโอ้โหมีการเผาคาถาด้วยนะ <laughs> เอาแล้ว เอาเข้าไป อ่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว น้ำมันมีหรือเปล่า โอ้ยังไม่ติดแม่ องค์ยังไม่ลงองค์ยังไม่ลง เหมือนน้ำมันยังไม่ลงนะ เอาเข้าไป ไม่ติดไม่ติด อ๋อ ลองใหม่อีกทีหนึ่ง เผาหัวก่อนเผาหัวก่อน ติดแล้วครับติดแล้วติดแล้ว โอ้โห กว่าจะติด โดนคาถาไปสองเป่า รอเอา เหนื่อยเหมือนกันนะคาถาหัวหน้าจร๊ยเนี่ยสองที อ่ะเดี๋ยวจะปั่นสูบน้ำขึ้นก่อน ที่เทนะหัวหน้าจร๊ยบอกว่าเทนี่แหละครับ ข้างทางนี่แหละ ทำเป็นคูก่อนครับให้มันกว้างอ่ะนี่เทตรงนี้แหละข้างถนนนี่แหละฮะวันนี้ที่เทง่ายๆจ้อๆแต่ที่วิ่งนี่มันจะวิ่งได้ไหม อ่ะน้ำพุ่งแล้วครับโอ้นี่ควันอะไรเนี่ย โอ้โห ควันท่อไอเสียรถ ท่อสูบซิ่งโอ้ ผมนึกว่าใครมาจุด เผาอะไรอยู่แถวนี้ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปคลิปหกล้อดั้มวิ่งครับ ว่าจะวิ่งกันได้ไหมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ